หลานเอ้ยเด็กเข้ามายอมไปสมัครข้าราชการแม่ก็เตือนไม่ได้มานี่ป้าจะบอกข้อดีของงานป้าให้ฟังอาชีพครูนะเป็นเรือจ้างของชาติป้าสอนเด็กมากี่รุ่นแล้วรู้ไหม
ผมก็เทรดเป็นเรือหางยาวเลยครับป้า ปล่อยไม้เช้า เย็นถอนกำไร ช่วยแม่ปลดหนี้เร็วกว่าเรือจ้างอีก
ครูมีวันหยุดเยอะหยุดเสาร์อาทิตย์หยุดปิดเทอมหยุดวันครูหยุดจนจะลืมวิชาที่สอน
ผมหยุดวันไหนก็ได้ครับป้า แต่ต้องดูกราฟก่อนนอน หยุดแบบไม่หยุดคิด
ครูได้เงินเดือนประจำมีสวัสดิการถึงจะไม่มากแต่มั่นคงนะหลาน
เทรดหุ้นบางวันก็ไม่มากเหมือนกันครับป้า แต่ถ้าถูกจังหวะมากจนอยากหยุดสอนทั้งวงการเลยครับ
ครูมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปไหนคนก็เรียกคุณครูไม่มีใครกล้าเถียง
ผมไปไหนไม่มีใครเรียกครับ แต่พอกราฟเขียว ญาติทั้งบ้านไลน์มาขอยืมเงินหมดเลย
แต่ครูมีลูกศิษย์มีรุ่นพี่รุ่นน้องมีคณะมีชมรมชีวิตไม่โดดเดี่ยว
ผมมีกลุ่มเทรดชื่อ sigzy ครับป้า มีโค้ชคอยสอน มีคนแชร์เทคนิคเป็นพัน ลงทุนหลักร้อยได้หลักพัน ไม่ต้องออกไปวุ่นวายที่ไหน แค่เปิดหน้าจอก็เรียนได้ เทรดไปคุยไป เสียวกราฟไปด้วยกัน อบอุ่นเหมือนห้องเรียน แต่ไม่มีชอล์กฝุ่นเข้าจมูก
ครูมีวิชาชีพชัดเจนมีใบประกอบวิชาชีพลูกศิษย์มีใบเกรดแต่ครูมีใจ
เทรดหุ้นก็มีใบครับ ใบแจ้งหนี้โบรกเกอร์ แต่ก็ได้ใจเหมือนกัน ใจเต้นทุกครั้งที่พอร์ตขึ้น
แล้วอนาคตล่ะหลานเป็นครูนะถึงแก่ตัวก็ยังมีลูกศิษย์คอยกราบมีเกียรติมีคนจดจำ
ผมอาจไม่มีใครกราบครับป้า แต่ถ้าผมบริหารพอร์ตดีๆ อนาคตผมอาจจ้างครูเกษียณมาสอนลูกตัวเองก็ได้นะครับ
โอ้ยหนูเอ้ยพูดมาขนาดนี้เอ็งจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ป้าจะทำไมครับ
เอากูไปด้วยมันเทรดกันยังไงนะ
ใจเข้ากลุ่ม sigzy คลิกลิงก์เข้ากลุ่มหน้าช่อง